อันนี้มหาชนกนะครับ ลูกก็ติดแล้วนะครับ เท่านิ้วแล้วนะครับ นี่มหาชนกนะครับ ก็ติดลูกเยอะพอสมควรครับ อันนี้ส่วนอันนี้เป็น เขียวเสวยยักษ์นะครับ นี่นะครับก็ ช่อไม่ค่อยออกนะครับ แต่ก็ดกพอสมควร เดี๋ยวเราไปดูต้นอื่นกันครับ อันนี้เป็นน้ำดอกไม้สีทองนะครับ นี่ชุดใหม่กำลังจะออกอยู่แล้วนะครับ อันนี้ชุด2ครับ อันนี้ชุด3อันนี้จะเป็นชุดแรกนี่นะครับ ออกหลายชุดครับ ปีนี้โดนฝน ก็ ออกลูกดกพอสมควรนะครับ อันนี้อีกต้นหนึ่งนะครับ อันนี้จะเป็น น้ำดอกไม้สีทองนะครับ อันนี้เป็น ไม่แน่ใจว่า จะเป็นมะม่วงกะล่อนหรือเปล่านะครับแต่มาปลูกทิ้งไว้นะครับ ส่วนอันนี้เป็นมะม่วงแฟนซีครับมะม่วงสีม่วงนะครับ เดี๋ยวรอดูครับ ลองปล่อยมันติดลูกนะครับ มะม่วงแก้วขมิ้นนะครับ ดกมากเลยนะครับ ปีที่แล้วก็ดกนะครับตัวนี้ อันนี้เป็น ชุดที่3แล้วนะครับ อันนี้ชุดแรกนะครับชุดแรก ก็ได้กินแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูอีกต้นหนึ่งนะครับ อันนี้ก็น้ำดอกไม้สีทองนะครับ ออกทีหลังนะครับ ฝนตก อันนี้นะครับ อีกต้นหนึ่งนะครับ นี่นะครับได้กินแล้วนะครับชุดแรก ดกมากเลยนะครับ ปีนี้ออกหลายชุดมาก เริ่มออกใหม่อีกแล้วนะครับ ชุด เลี้ยงกันไปเลยครับ นี่ก็กินได้แล้วนะครับเริ่มกินได้แล้วเริ่มมันแล้วนะ เหลืองเลยนะครับ ดกนะครับปีนี้ดก ที่อื่น ไม่ดกนะครับ เหมือน อันนี้นะครับเขียวเสวย เขียวเสวยธรรมดานะครับ ออกดอกเยอะมากเลยนะครับแต่ไม่ค่อยติดลูก ติดน้อยมากเลยนะครับ ดอกเยอะมากเลยแต่ไม่ติดครับเขียวเสวยปีนี้ สู้ แก้วขมิ้นไม่ได้นะครับดกมากเลยปีนี้ อันนี้กล้วยไข่นะครับ8 เดือนนะครับทนแรงมากเลย ปลูกไว้ขอบสระ2 ต้นนะครับปลูกพร้อมกันนะไม่โตครับโตแค่2 ต้นนี้นะ ออกพอปีแล้วปีน้อยๆนะครับ กล้วยไข่ นี่ก็ออก ต้นเต็มเลย ก็ออก1 2 3 4 5 6น่าจะได้6 หวี หวีน้อย5-6 หวีนะครับก็โอเคนะครับ แต่ต้นเยอะมากเลยนะต้นอ่อน ทนแรงเหมือนกันนะครับ